สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี วันนี้จะมาแจ้งข่าวเกมฟรีจาก Epic Games Store เจ้าเดิมครับ วันนี้แจกไป สาม เกมจุกๆ เกมแรก Jotun Mintball อันนั้นมันโวตัน เกมที่ สอง Prey น่าจะเป็นเกม เอฟ พี เอส เกมที่ สาม เป็น Red Out Enhanced Edition ทั้ง สาม เกมผมไม่รู้จักเลย ไม่เคยเล่น เพราะว่าไม่เคยซื้อไม่เคยมี แต่ในเมื่อมันแจกฟรีแล้ว เราก็อย่าช้าอยู่ใหญ่ รับมาเลย กดเกมที่เราต้องการ แล้วกดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเนี่ยมันจะเป็นการซื้อเฉยๆ มันยังจะไม่ดาวน์โหลด มันจะให้เราดาวน์โหลดทีหลัง เราเพิ่มลงรถเข็นก่อนก็ได้ แล้วก็กลับไป แล้วไปที่อีกเกมหนึ่ง แล้วก็ อ้าว เกมนี้ผมมีใน library แล้วว่ะ ผมก็ว่ามันคุ้นๆอยู่ มันเคยแจกไปแล้วรอบหนึ่ง ผมมีแล้วอ่ะ มันแจกรอบสองว่ะ แล้วก็ Red Out นี่ล่ะ น่าจะยังไม่คุ้นเลย Red Out ผมยังไม่มี เพิ่มลงในรถเข็น แล้วก็ค่อยกดรับมาทีเดียว ชำระเงิน ศูนย์ บาท มันก็จะรวม สอง เกมในครั้งเดียว ทำการสั่งซื้อ ขอบคุณ ส่งอีเมลใบเสร็จให้คุณแล้ว มันก็จะขึ้นมามุมขวาล่างว่าพร้อมติดตั้งแล้ว ติดตั้งเลยไหมตอนนี้ หรือว่าไปดูใน library ก่อน library ก็คือในหน้าเกมที่เรามีอยู่นั่นแหละ ถามว่าเกมไหนคือเกมที่ซื้อบ้างจาก Epic Games Store ถ้าจำไม่ผิดเกมที่ผมซื้อน่าจะเป็น Watch Dogs Legion กับ Snow Runner เหรอ น่าจะใช่ นอกนั้นเป็นเกมฟรีหมดเลย ถ้าจะแจกขนาดนี้นะ ไม่รู้ขาดทุนไปเท่าไหร่แล้ว Epic Games Store เนี่ย ใครอยากลองเล่นเกมฟรีก็ไปกดรับกันได้ แล้วก็มันจะมีอีก เจ็ด วันเนี่ย มันจะปลดล็อกเกมอะไรไม่รู้ที่มันจะแจกฟรี ต้องรออีก เจ็ด วัน หก วันนิดๆอ่ะ หก วันกับ เจ็ด ชั่วโมงนะที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ